เรรถบ้าน
ครบเครื่องเรื่องรถยนต์มือสองรับรองราคาถูกใจบริการรวดเร็วฉับไวซื้อขายครั้งใดอย่าลืมนึกถึงเรรถบ้านรถสวยราคาถูกย่านมีนบุรีกรุงเทพโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง เก้า สาม หก สอง สาม และในวันนี้นะครับเรานำเสนอ Mitsubishi Mirage 1.2 glx Auto เบนซินปี สองพันสิบห้า กับเลขไมล์เพียง เก้าหมื่นสองพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับได้สีขาวสวยนะครับ สำหรับคันนี้ได้แม็กแต่งสวยๆขอบ สิบห้า รถได้เดิมทั้งคันนะครับรับประกันโครงสร้างชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจมน้ำและรับประกันการโอนทุกกรณีนะครับดูรถได้ที่หทัยราษฎร์ซอยหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับสามารถชมและทดลองขับนะครับผมใครมาไม่ถูกนะครับพิมพ์ Google Map นะครับว่าเรรถบ้านรถยนต์มือสองนะครับและมาตาม location ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคานะครับที่ ราคาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทต่องวดนะครับท่านลูกค้าท่านใดนะครับอยู่ในโซนพื้นที่ภาคกลางนะครับอย่าลืมนะครับที่กู้ที่ไหนไม่ผ่านนะครับไม่ว่าจะอาชีพอิสระหรือติดแบ็คลิสต์บูโรนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมแถมฟรีนะครับคันนี้คุ้มครองฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีเต็มนะนี่เลยนะครับภายในนะครับได้เป็นเบาะผ้าลายสวยๆอย่างนี้เลยเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมเครื่องเสียงนะครับสามารถรองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแอร์เป็นแบบ manual นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ภายในสวยๆน่าใช้เลยนะครับไม่เปิดไม่เปื้อนนะครับเจ้าของดูแลดีมากนะครับนี่ครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมแอร์ manual นะครับผมมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับเป็นรถแฮชแบ็กหน้าประตูน่าใช้นะครับผมด้านหลังนะ ช่องเก็บสัมภาระนะครับด้านหลังนะครับ มาดูภายในส่วนของถาดหลุมอะไหล่นะครับยางอะไหล่ไม่ลงไม่แรงอยู่ครบนะครับน็อตเดิมไม่เคยขยับไขใดๆนะครับไม่เคยมีชนท้ายนะครับคันนี้นะครับห้องเครื่องนะครับสวยๆนะครับกับเครื่องยนต์สามสูบประหยัดน้ำมันนะครับเจ็ดสิบแปดแรงม้านะครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับภายในเครื่องนะครับคานนงคานหน้านะครับได้เดิมนะครับไม่มีการผ่านการชนหนักใดๆนะครับเครื่องยนต์เป็นเบนซินนะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับฝากด้วยนะครับผมใครสนใจนะครับโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง เก้า สาม หก สอง สาม เรรถบ้านย่านมีนบุรีครับ